สวัสดีค่ะ มาพอได้กินกาแฟคุยกันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อเสร็จ สัมภาระส่งยายทวดขึ้นสวรรค์ละ ยายติ๋วก็จะได้เริ่มลงคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้มีปลาตั้งโกทอดค่ะ แต่ว่ายายมันนั่นละยายก็เลยมาอบแต่ค่ะได้เป็นสิมีปลาตั้งโกจ้า ตั้งโกซาลาเปา กาแฟจ้า ขอกาแฟที่อินว่านะคะ ไอ้กาแฟดำยายยังหาบ่เจอค่ะ อยู่เริ่มใดผู้กำลังจัดร้านกันอยู่ค่ะ ยังบ่ลงโตนะคะยายก็เลยมาอัดอยู่ในห้อง กะงานกะลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายค่ะ ขอบคุณมากมาย ยายก็กำลัง คลิปเพื่อนโอ้ตายตายตาย กินไปน้ำคุยกันไปน้ำเนาะค่ะเนาะคิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อ จ้า เสียงเก๊กๆนี่ยายคิกเมานะคะ จ้า เออว่าเป็นหยังแม่กินกาแฟแล้ว กำลัง เก็บ ของ รู้แล้ว ให้กำลังใจเพื่อนเด้อค่ะเด้อ
ทอดไข่กินแล้ว ทอดไข่กินแล้ว
ก็
บอยายตีกินคนเดียวได้ยินเปล่า
คุยกันไปนำ คุยกันไปนำ
หาเขามันกินก็เลยทอดไข่ ไปถ่ายคลิปกินกาแฟ
หนูมาเอากระติกน้ำยายออกไปลูก
เราไปเอากระติกน้ำ
เอามาให้ยายด้วยลูกเอามาให้ยายด้วย
ของยายป้าเตะของยายแล้วเดี๋ยวมันคว่ำป้ามองไม่เห็นเอาพาไปตากให้แล้ว เอาพาเจ้ามาเด้อ
ว้ายยายติ๋วน้ำหยด
คอยสิลงไปปั้น ให้
พูดเบาๆยายอัดคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะเอาน้ำก็มาให้จ้า
เออทำไมน้ำมันหยดเยอะจังของยาย
สงสัยนะ
จ้า
สงสัยน้ำน่าจะเยอะ
คลิปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ
แม่รู้อะไร
เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะค่ะเนาะ
อาบแล้วอยากไป
ทำไปด้วย มีความสุขไปด้วยนะ อย่าเหนื่อย อย่าซีเรียส
อยาก
ทำไปเรื่อยๆ มีหน้าที่ทำก็คือทำไป คลิปมันบ่ปังเนาะค่ะเนาะ คือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นจ้ะ ยายกะ ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ให้กำลังใจเพื่อนไปนำ
สิกินหยังล่ะเหรอ
จ้ะ
ข้อยคือหิวข้าวแท้
มันบ่เสียหลาย มันบ่ได้ซื้อได้หา จ้ะ
แม่ กินข้าวเปียกเจนุชไหม พอได้ฮองท้อง
แต่เจ้ากินเลย ข้อยนี่แล้วล่ะนี่
โอเค ไปซื้อข้าวเปียกมากินกันนะ
ยายก็ให้กำลังใจเพื่อนนะคะ จะจับตรงไหนเนาะ นี่ดูความค่ะ <laughs> ดูให้เพื่อน นี่เห็นไหม มันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ จ้า ยายก็กินกาแฟไปนำ กาแฟฮ้อนอยู่ ยายก็เลยคุยก็เลยนั่นไปนำจ้ะ
อะไรลูก
หิวข้าว กรอบดีเป็นหยัง อบแล้วเฮารีดน้ำมันออกจ้ะ ตรงโก
อะไรลูกจะเอาอะไร
ว่านี่แขกยังอยู่บ้านหลายอยู่ แล้วซื้อปาท่องโก๋ กาแฟช่วงเช้า มันเหลือยายเลยเอาเข้าตู้เย็นไว้ มาอบอุ่นกิน กาแฟยังฮ้อนอยู่ นี่คืออยู่ในห้องนอนยาย <laughs> นี่ก็เตียงนอนยาย กางมุ้งนอน
เดี๋ยวสักพักเราค่อยไปลูก เดี๋ยวป้าขอกินข้าวก่อน แล้วก็ไปซื้อของที่แมคโครแหละ
เอามี
เพราะว่าร้านนั้นเขาเปิดไง เอาไปรถอะ ไปแมคโครก่อน
อืม
เอารถเก๋งไป เอารถเจ้า เอารถเจ้าขึ้นข้างในได้บ่
ได้
ปล่อยรถเก๋งลงรถอันนั้นจ้ะ
รถใหญ่นะ
เออ จังมาตากแดด
รถใหญ่มื้ออื่นสิเอาไป สิเอาไปเฮ็ดตู้แล้วมื้ออื่น
โทรมาแล้วบ่
โทรมาละ เอามื้ออื่นเช้าให้เอารถไปก็ที่เอาเชื่อมหลังคา
มาไปซื้อของกัน
เอาคือบ่เอาแก้วไปทิ้งมาให้พ่อเฮ็ดหยัง
ข้าวเช้ายายจ้ะ ข้าวเช้ายาย
ทิ้งขยะเร็ว
<laughs> มาเลยค่ะเด้อ
ไม่เอา
หน้ากะสดแน่
บอกว่าเอาแต่เส้นกับลูกชิ้นกระดูกบ่เอา
เอาไปที่ถังขยะเร็ว
30 บาท เอาแต่เส้นกับลูกชิ้นหน่วยนึง กระดูกบ่เอาเขาเลยกินแบบนี้ คนไข้ก็หลายหลายยายอันนี้เงินเฮีย
ก็ดีใจนำ คนที่ได้พินไปแล้วคนที่ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่เมื่อยกันจ้ะ
ยายอันที่ว่าหมอออกมาเห็นเด้แต่เราบ่เห็นเงินในเงินพันเด้แค่ มาบอกให้ข่อยว่าเลยบ่ได้เงินซ้ำเนาะว่าซั่นว่า ข่อยเห็นว่าของยายอันนี้เฮียน่ะนะ
อ่าย้ายอีก
เออยายอีกหมอออกมาเห็น
อ่า
แต่ข่อยเห็นแล้วโจกกระเป๋าหั่นนะแต่บ่รู้ว่าแม่นของเราเฮียบ่
เออ
วันนี้มาให้ข่อย ว่าบอกเฮ็ดหยังหั่นนะ เลยบ่ได้เงินเฮียซ้ำหมออุตส่าห์เดเงินให้ว่าซั่นเว้าให้ข่อยน่ะ
เออ เออ
หมอละเดให้เพิ่นหั่นนะเพิ่นก็จับเอามับโลด เงิน1,000พุ่นนี่
เออ
ก็เลยว่าให้ ว่า เว้าเฮ็ดหยังหั้นนะข่อยก็ว่าข่อยเห็นเนาะยายอันนี้จกกระเป๋าซื่อๆของเราเฮียบ่ข่อยก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
กินไปนำ นอนไปนำ ตอบคอมเมนต์เพื่อนไปนำจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็จะบ่คุยหยังหลายเนาะค่ะเนาะคือต่างคนต่างมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายนำเลยเด้อค่ะเด้อ รู้สึกยังบ่ทันเบิดดอกกาแฟนี่มันร้อนจ้า <laughs> ยายติ๋วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายติ๋วช่วงจัดงานศพยายเนาะค่ะเนาะ1 อาทิตย์เต็มๆค่ะ ยายเสียวันเสาร์ ลอยอังคารวันเสาร์ค่ะพอดี1 อาทิตย์จ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะคะไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะจ้ะบ๊ายบาย